ในช่วง World Forward วันนี้ค่ะ คุณปรัชญ์เกียรติพงษานะคะ เพิ่งจะกลับมาจากสหรัฐอเมริกานะคะ เพราะว่าไปร่วมประชุมในระดับเยาวชนนะคะของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค่ะ จะพาไปดูนะคะว่าเอเชียนั้นจะยังมีบทบาทสำคัญอย่างไรในโลกยุคปัจจุบันค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วง World Forward นะครับ สวัสดีคุณพระพรกับคุณนุชไทยครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเว็บไซต์ YouTube เพิ่มมากขึ้นนะครับ แม้หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับเว็บไซต์นี้แล้ว แต่ว่าผมมั่นใจครับว่ายังมีอีกหลายเรื่องราวนะครับที่น่าสนใจที่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เคยฟังครับ เรื่องมันมีอยู่ครับว่าคืนหนึ่งนะครับขณะที่เฮอร์เล่กับเชนเขาได้อัดวิดีโอเอาไว้ ขณะที่พวกเขากำลังมีปาร์ตี้เลี้ยงอาหารค่ำกันนะครับแต่ว่าเมื่ออยากที่จะแชร์วิดีโอนี้ให้กับคาริมดู เขาก็ทำไม่ได้ครับและคาริมเขาก็ไม่เชื่อด้วยว่าทั้งสองคนเพิ่งที่จะไปปาร์ตี้มาหากไม่ได้ดูวิดีโอนะครับ YouTube ก็จึงถูกพัฒนาขึ้นในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ และเมื่อผ่านไปแค่ปีเดียวนะครับ Google ก็มาซื้อบริษัทนี้ไปในราคาสูงถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว ห้าหมื่น ล้านบาทครับ แต่มีอีกหลายเรื่องนะครับที่อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องตลกครับ เพราะว่ามีครั้งหนึ่งครับที่ YouTube เคยโดนฟ้องด้วยครับจากบริษัท YouTube เหมือนกันนะครับที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าสะกดต่างกันครับ เป็นของบริษัท Universal Tube นะครับที่ขายท่อครับหรือว่าขายทูบนั่นเอง เพราะว่าไปสร้างความสับสนให้กับบริษัทขึ้น จนสุดท้ายครับบริษัท Universal Tube จึงต้องยอมเปลี่ยนชื่อครับเป็น YouTube Online dot com แทน ในเว็บไซต์ YouTube ครับมีคลิปเป็นล้านล้านคลิปนะครับที่ถูกอัปโหลดขึ้นไปบนเว็บไซต์ และท่านผู้ชมคงคิดว่าคลิปแรกของ YouTube คงจะเป็นคลิปสุดคลาสสิกนะครับสุดอลังการ แต่ว่าจริงๆแล้วตรงกันข้ามครับ คลิปแรกที่ถูกอัปโหลดขึ้นไปใน YouTube นะครับเป็นคลิปที่สุดธรรมดาครับของเจ้าของ YouTube นะครับคือคาริมที่เขาถ่ายเอาไว้ในสวนสัตว์แห่งหนึ่งครับ
All right, so here we are in front of the uh, elephants. And cool thing about these guys is that, is that they have really, really, really long um, trunks, and that's, that's cool. And that's pretty much all there is to say.
แล้วก็หากพูดถึงคลิปที่มีคนดูมากที่สุดจนถึงตอนนี้นะครับก็คือกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สี่ อันดับแรกเป็นมิวสิกวิดีโอของนักร้องชื่อดังครับ ทั้งจัสตินบีเบอร์ เลดี้กาก้านะครับ ชากิล่า แล้วก็เอมิเนม แต่ว่าอันดับที่ ห้า ครับที่น่าสนใจมากแล้วอยากจะนำมาแบ่งปันนะครับ เป็นคลิปที่มีชื่อว่า Charlie Bit My Finger Again นะครับหรือว่าชาลีกัดนิ้วผมอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปเดียวที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาในเชิงพาณิชย์ และจนถึงตอนนี้นะครับก็มีคนเข้ามาดูมากกว่า สองร้อยสามสิบแปด ล้านครั้ง ลองไปดูกันครับว่าทำไมคนถึงเข้ามาดูคลิปนี้มากขนาดนี้ครับ
<laughs> Charlie. Charlie bit me. Ah. Mm-hmm.
Ah! Oh, ouch! Ouch! Ouch, Charlie!
น้องสองคนนี้นะครับชื่อชาลีกับแฮร์รี่ครับและช่างภาพก็คือพ่อแม่ของพวกเขาเองครับมีความคิดเห็นหนึ่งนะครับที่คนเข้ามาถูกใจมากที่สุดครับเขาบอกว่าเหตุผลที่คนนะครับหันมาดูคลิปนี้แทนที่จะไปดูคลิปที่ใช้เวลาหรือใช้วิธีการยากๆในการถ่ายทำนะครับอย่างเช่นคลิปวิดีโอมอเตอร์ไซค์ผาดโผนนะครับหรือคลิปการ์ตูนแอนิเมชันก็เพราะว่าจริงๆแล้วครับสิ่งที่ทำให้มนุษย์เรามีความสุขมากที่สุดก็มาจากสิ่งเล็กๆง่ายๆอย่างเช่นการดูคลิปน้องสองคนนี้ครับ
Charlie! That really hurt!
เมื่อวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสไปร่วมประชุม Harvard Project for International and Asian Relations ที่เขาจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัย Harvard ในเมืองบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาครับในการประชุมครั้งนี้นะครับมีนักเรียนกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คนทั่วโลกมารวมตัวกันแต่ว่าพวกเขามารวมตัวกันทำไมลองไปดูครับ การเติบโตขึ้นของเอเชียตอนนี้ทำให้ผู้คนทั่วโลกต่างหันมากันพูดถึงประเด็นนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่นักวิชาการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์คร่ำวอดเท่านั้นครับตอนนี้แม้แต่เด็กนักเรียนก็หันมาวิเคราะห์แล้วก็ถกเถียงถึงประเด็นนี้มากขึ้นนะครับตอนนี้ผมอยู่ในการประชุมแห่งหนึ่งของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่เขารวบรวมเด็กนักเรียนจากทั่วโลกเพื่อที่จะมาถกเถียงประเด็นเหล่านี้นะครับเดี๋ยวลองไปฟังกันว่าพวกเขาคิดเห็นยังไงครับ
About because we believe that Asia is very fa- fast developing. A lot of the countries um, are experiencing um, new opportunities, but also there look, um, there's new challenges that are coming up. And for us, this year's focus, um, we felt that was important as we approach these new opportunities to look back at what history has taught um, these countries and to see how they will affect um, these countries as they're moving forward and becoming more developed.
เจสสิก้า ชอย ประธานการจัดประชุมโครงการพิเศษมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและเอเชียหรือสั้นๆว่า เอช แพ ยังเน้นครับว่าการประชุมนี้มีหลายประเด็นเกี่ยวกับเอเชียตามความสนใจของนักเรียนแต่ละคนทั้งสิ่งแวดล้อมนโยบายสาธารณะสุขภาพความมั่นคงผู้ประกอบการและสื่อมวลชน ในงานนี้มีเด็กไทยเข้าร่วมทั้งหมดสี่คนครับและหนึ่งในนั้นก็คืออภิญญาเจนธัญรักษ์
ครั้งนี้ตัวเองเองเนี่ยสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมในเอเชียนะคะซึ่งตอนนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนไม่แพ้ประเด็นทางเศรษฐกิจเลย ซึ่งการทุกคนทราบว่าทราบดีว่าอย่างจีนกับอินเดียเนี่ยกำลังมาแรงในด้านเศรษฐกิจนะคะ แต่ในอีกแง่หนึ่งก็คือว่าแล้วด้านสิ่งแวดล้อมล่ะเขาจะสนใจบ้างไหมหรือว่า จะปล่อยให้เมืองเนี่ยโตไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้สนใจสิ่งแวดล้อมเลย แต่พอมา panel ที่ที่ Harvard เนี่ยก็ได้ได้รู้ว่าจีนเองก็สนใจทางด้านสิ่งแวดล้อมไม่น้อยไปกว่าประเทศอื่นเลย แล้วกำลังจะเป็นผู้นำทางด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยซ้ำไป
อีกหนึ่งหัวข้อที่รับความสนใจมากในการประชุมครั้งนี้ และผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมฟังด้วย ก็คือประเด็นเกี่ยวกับการสร้างภาพลักษณ์ของเอเชียด้วยสื่อมวลชนครับ เพราะในปัจจุบันบางประเทศอาจถึงขั้นประสบปัญหาทางเศรษฐกิจได้ หากภาพลักษณ์ของประเทศดูไม่น่าเชื่อถือเพียงพอ
We, the very controversial topic is about is media is a part of a is a part of politics or is a part of po- uh, business? What is the relationship between media, business, and government? And what is the new media playing? What kind of role is new media playing in the current society? And what is the current image? What is traditional old image of Asian countries? And what is the future image of Asian countries?
แม้จะเป็นการประชุมเกี่ยวกับเอเชีย แต่ผู้ร่วมงานที่ไม่ได้มาจากเอเชีย ก็ให้ความสนใจต่อประเด็นนี้อย่างมากครับ และก็กำลังจับตาทิศทางการพัฒนาของเอเชียอยู่ตลอด จริงๆ แล้วนะครับ ทั่วโลกยังมีการประชุมของนักเรียนที่จัดขึ้นโดยนักเรียนล้วนๆ แบบนี้อีกหลายการประชุมนะครับ แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแบบอย่างให้นักเรียนไทยลองนำไปใช้ได้นะครับ เพื่อที่จะแสดงศักยภาพของวัยรุ่นไทย และหากมีการประชุมเกิดขึ้นที่ไหน ในลักษณะแบบนี้ผมก็จะนำมาฝากกันในช่วง World Forward ครับ